Location คุ้นอีกแล้วนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่
สนามบินสุวรรณภูมิ
<laughs>
อุ้ยสวยมากเลย
แกเป็นใคร มาเกี่ยวฉันได้ยังไง
จับฉันมาทำไม
<laughs> รอบนี้เราจะบินไปญี่ปุ่นนะคะ เป็นการไปญี่ปุ่นประมาณวันนิดๆนับเป็น 2 ก็ได้แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปทำงานนะคะ
เออวันนิด
เราจะไปงานแต่งเพื่อนสมัยประถมของดิฉันเองค่ะ คุณเจเจ อาสามาเป็นเพื่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยเรามาสนามบินเร็วมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราตกเครื่อง
เราก็เลยต้องรีบมาเพราะว่า
กลัว
หวังว่าทริปนี้จะราบรื่น
โอ้โห วันครึ่งเองให้ราบรื่นเถอะ
นะจ๊ะ
แต่ว่าตั้งใจว่า vlog เนี่ยจะเป็น vlog ที่แบบอัดการเดินทางใน week นี้ เพราะว่าเราจะบินไปเซี่ยงไฮ้ต่อจากนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าชีวิตมันจะทรหดขนาดไหนนะคะ
ดูไว้นะครับใครบอกว่าอยากเป็นต้าเหนิงอยากสวยเหมือนต้าเหนิง
<laughs> โอ้ถ้าใครมาสนามบินเร็วก่อน3 ชั่วโมงนะคะ สามารถกดสั่งของใน King Power แล้วก็แวะรับได้นะคะ นี่มีทุกจุดทั่วสนามบินค่ะ ถ้าใครเจอพวกเราในสนามบินก็
อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แท็กมานะครับ
<sighs> รู้ป่าวว่าแบบก่อนหน้านี้บินไปเวียดนามกับที่บ้านใช่ไหม แล้วแบบว่าอาเฮียเป็นคนเดินไปกับอาม่าเพราะว่าแบบเวลารถเข็นคนแก่เขาจะให้แบบไปด้วยหนึ่งคนใช่ปะแล้วอาม่าแบบไม่ได้บินเลยตั้งแต่แบบติดรูปเราที่ King Power อะแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาม่าเห็นแล้วอาม่าต้องแบบดีใจแน่เลย ยายหาไม่เจอ ไม่รู้ว่าคนไหนคือหลานตัวเอง เฮียต้องแบบเข็นไปแบบถึงป้ายข้างหน้าแล้วชี้ให้ดู คุณเจแวะซื้อของนะคะ
เออถูกแล้ว
ที่ King Power Space ค่ะ ใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกอย่าลืมสมัครสมาชิกนะคะ เรากำลังจะ เดินไปขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งทริปเนี่ย challenge พวกเรามาก เพราะว่าพวกเราอะบิน eco รอบนี้ แล้วก็เป็น flight แบบที่ค่อนข้างจะยาวหน่อย จริงๆไม่ได้ติดหรูอะไรนะคะ แต่ว่าติดสบาย ก็ใช่ แต่ปัญหาของพวกเราสองคนก็คือเจอะเท้าแบน แล้วก็ขา
แล้วก็ผมค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเข่า
ใช่ ซึ่งตัวเดียนเองเนี่ยนะคะ เข่าตอนไปตรวจตอนประมาณอายุแบบ20ปะณวันนั้นที่ตรวจอะเข่าเท่าคนอายุ60-70เราอะก็เลยไม่ควรจะนั่งงอขาแบบนานๆ แล้ววันนี้แหละฮะ ที่เราจะทำทุกอย่างที่หมอสั่งห้ามเรา
9 by 9กับเจเลอร์ XI พาเลตเอาเข่าผมไปแล้วครับ
<laughs> ตอนที่ตรวจเข่าอะแล้วหมอเจอว่าเข่าอายุเท่าคน60-70อะมันน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ตัวยืดอะช่วง14-15มันยืดเร็วเกินไปค่ะเพราะตอนนั้นแค่ปีเดียวสูงแบบเกือบ10 เซนเพราะว่าเล่นบาสด้วยเล่นเรือใบด้วยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ตอนนั้นอะส่วนสูงมันขึ้นเร็วพอมันขึ้นเร็วเกินไปอะมันก็เลยไม่ได้ขึ้นอย่างมั่นคง
ใช่พี่สาว
สู้นะพี่สาวเดี๋ยวไปรอดูบนเครื่องนะคะว่าเราจะทำยังไง โหแค่เดินไปเกตก็เศร้าละ ดูดิ มูดเดินมันเศร้าปะแบบค่อยๆเดินวันนี้ถึงปะ เหยียบพื้นกระเบื้อง โรงแรมแล้วนะคะเรากำลังเช็คอิน เราต้องอาบน้ำแล้วก็จะออกไปงานเลย
ตอนนี้หิวมาก
จากตอนแรกเจบอกว่าเราอยู่ที่นี่2 วันเราได้เลื่อนไฟแล้วนะคะเราอยู่ที่นี่แค่วันเดียว ง่วงนอนมากเลยอะแต่เมื่อกี้ตอนนั่งรถมาตอนตื่นอะรู้สึกเหมือนไม่มีขาแล้วอะ ข้อมันปวดมากเลยข้อเข่าไม่พูดแล้วรู้สึกแก่
แกนั่นแหละแกคนเดียว
โอ้ย เขาเกิดมาทำไม อันนี้คนเจเจนะมางานแต่งเพื่อน
เห็นแล้วเห็นตัวเองแต่งตัวแบบนี้แล้วคิดถึงทวด
ไหนๆโอเคทำแบบทวด ทำไมต้องเดินแบบเนี้ยติดสวนสนามเหรอ
เขาเดินอย่างนี้จริง
ใคร
คุณทวดอ่ะ
เฮ้ยหยุดทำแบบนั้นดิพอได้แล้ว จะทำไปถึงเมื่อไหร่ อันนี้คือแบบวัดที่เพื่อนมาวัดหรือศาลเจ้า
ฉันชอบ
ศาลเจ้า ก็เห็นคอพับก็เลยเอาขึ้นให้กลัวปวดคอ รบกวนเลยเหรอ ขอโทษนะ เฮ้ยไปต่อได้เลยเราเสร็จจากงานแต่งแล้วเราจะ แยกย้ายไปเติบโตเปลี่ยนชุดอาบน้ำแล้วเรามากินข้าวกับเพื่อนต่อทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่ป่ะ
ใช่ทุกคนโดนดูดเข้าไปตรงนั้น
แล้วไงต่อ
แล้วก็โจก็ตามเข้าไป
อย่าเผื่อมีคนยังไม่ได้ดู
อุ้ยสวยมากเลย
วันนี้เราได้กินเนื้อย่างนะตามใจคุณเจเจ เธอเค้กทุกวันกับคุกกี้ หนึ่งอาทิตย์ของฉันออกผลแล้ว เธอเห็นปะ
อ่า
แกเป็นใครมากินของฉันได้ยังไง
จับฉันมาทำไม
แกเป็นใคร จับฉันมา ทำไม
แกมากินของฉันได้ยังไง ไอ้โจรชั่ว
แต่ไม่ได้โจร
ไม่เป็นไร
มนุษย์ต่างดาว
ต่างดาว
เคยดูปะ
ดู react สงสารเพื่อนเลย นี่คือเพื่อนประถมเรา ตั้งแต่ป.5 ป.4
ลดลงเรื่อย
มึงจำรหัสนักเรียนตัวเองได้ปะ
18752
จำได้หมดเลยอ่ะอันนี้
เอ้าคุณจำไม่ได้หรอ
จำได้221544ขอยืมถ่ายนะมนุษย์ต่างดาว เจทำตัวแบบ อายคนนะ
ๆถ่ายเสร็จยัง
ถ่ายเสร็จละ
หน่อย
นิดหน่อย เป็นผลกรรมของการกินเค้กทุกวัน หนึ่งอาทิตย์แล้วก็คุกกี้อย่างบ้าคลั่ง
ไม่ใช่
ใช่
มันมาจากการที่ด่าว่าไอ้อ้วน
ไอไม่ได้ด่า
ด่าไอ้
ไอไม่เคยบอกอยู่ว่าอ้วนเลยตอนนี้เรากำลังจะใช้เวลาที่เหลือ ให้มีประโยชน์ที่สุดนะคะเราถึงที่นี่กี่โมงอะ8 โมงเรา land ถึงโรงแรม
ถึงโรงแรมประมาณ9 โมงเกือบ10 โมง
9 โมงครึ่ง กับ10 โมงก็อาบน้ำก็ไปงานแต่งเสร็จจากงานแต่งประมาณ 4 โมงแล้วกลับมาอาบน้ำออกกินข้าวกับเพื่อนแล้วกินไอติมแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3
4 โมง
ทุ่มซึ่งไม่สามารถที่จะซื้อของอะไรได้แล้วร้านปิดหมดแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยปิดไปจากเราเลยฮะ ดองกี้ เราอยู่ในดองกี้แล้วนะคะคือตอนเนี้ยไม่ได้อยากได้อะไรเลยแต่ว่าอยากเดินเดี๋ยวจะมาดูว่าตอนจบแล้วจะได้อะไรบ้าง ไปหวันแล้วเหรอ เธอทำหน้าแบบนั้น
ปวดไปหมดแล้วอะ
ไปนอนละฮะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นขึ้นเครื่อง สวัสดีจ้าพี่สาว ตอนนี้กี่โมงฮะ
7:11
โมง 11 นาทีเรากำลังจะไปสนามบินแล้ว เรากินแล้วเพื่อน
เมื่อวานเพิ่งบ่นอยู่เลย
เธอเค้กทุกวันกับคุกกี้ หนึ่งอาทิตย์ของฉันออกผล โคตรอร่อยอ่ะไม่ใช่เลยครับ เป็นไง จบทริปญี่ปุ่นหนึ่งวันของเรา
2 วัน 1 คืนนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้ ไฟ ไปจีนครับ
บ๊ายบาย